你好，今天我去百货商店。วันนี้เรามาเที่ยวห้างสรรพสินค้ากัน
วันนี้เราจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาจีน ที่ใช้ภายในห้างสรรพสินค้ามีอะไรบ้างไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
โซนอาหารอ่ะในภาษาจีนเรียกว่าอะไรเหรอ
อ๋อโซนอาหารในภาษาจีนน่ะเรียกว่า美食区
อืม
ปิ้งปัง นี่นี่แล้วเป็นภาษาจีนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ๋อ
เรียกว่าฟาเพียว เฮ้ย มาทำอะไรอ่ะ
我去购物
คืออะไรอ่ะในภาษาจีน
อ๋อฉันมาช้อปปิ้ง
อ๋อ โอเค นี่หมายฉันมา
我买เสื้อ
ในภาษาจีนอ่ะเรียกว่าอีฟุ
อ๋อ我买衣服
Wow.
เฮ้ย化妆品
มันคืออะไร มันคือเครื่องสำอางเหรอ ในภาษาจีน
ใช่ใช่ 对对
นี่เธอรู้ไหมว่าโซนเนี่ย เรียกว่าโซนอะไรในภาษาจีน
ในภาษาจีนเรียกว่าโซนเจียจู用品
对不起。家具用品。
อ๋อ
ใช่
มันคือเครื่องใช้ในบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าลดราคาในภาษาจีนอ่ะเรียกว่าอะไร
อ๋อ มันเรียกว่าเจ๋อโค่ประมาณนั้น
你要脸写吗
เออ我不我不要
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเงินสดในภาษาจีนคืออะไร ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะคะ